ไม่ได้เป็น ต้องมากอดเลย มันต้องมากอดเลย
สวัสดีครับ
เดี๋ยวจ้ะ
เดี๋ยววันนี้จะให้น้องแทนอันนั้นให้ออกรายการเติมให้เนส
ไปงานมาไปออกรายการวูดดี้มาเมื่อเช้า
จะเรียน acting ด้วย
ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้
สวัสดีสวัสดีแหม
เน
ไปเอาทำ
ไบร์ทอย่า
จจำเนื้อได้
กันบ้าน
มาตกตะลึงในความงามของกูน่ะเอ๊ะจ้ะ
แล้วค่ะวันนี้เนจจะจำเนื้อเนจจะฝึกอารมณ์มาล่วงหน้าก่อน
อันเมื่อวานนี้ที่แบบติวติวเลยไป
ไป
ค่ะ
ก็ให้มันแบบ
ได้ค่ะ
ฟิตๆนะไม่ต้องร้อง
ค่ะ
ร้องเหรอ
ไม่ได้ร้อง
เห็นอยู่ๆก็พูดขึ้น หายไปกันไปกัน
พ่ออย่าลืมจำท่าครูคิมให้ด้วยนะ
อ่ะ อันที่แบบติวไว้เมื่อวานนั่นแหละก็แบบไปเอามาให้มันปึ๊กๆให้ลงปึ๊กๆไปฟังบีทแบบบีทดีๆ
ครูบิวบอกของ
ต้องมากอดเลย
สวัสดีครับ อุ้ยวันนี้โอ้โหผมว่าจะไปรับรางวัลที่ไหนครับ